ก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับในช่วงยังไม่ได้คำๆนะครับเพื่อนๆเราเป็นยังไงอย่างเขาแรกเราไปนะครับเนาะ คำแล้วนะครับคำแล้วมืดแล้วนะครับเนาะในช่วงนี้เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เฮากสิมาพูดคุยทักทายกับเพื่อนนะครับเนาะสำหรับตัวเลขของเฮานะครับผมในชุดนี้นะครับก็ สิเป็นหลักหน่วยนะครับเนาะนะครับผมในรอบนี้เราจะไปที่หลักหน่วย นะครับในหลักหน่วยของเฮานะครับผมในเลขบนนะครับเนาะหลักหน่วยบน นะครับมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดเนี่ยนะครับในงวดนี้เฮาสิใส่เลข3สูตรนะครับในหลักหน่วยบน นะครับไปที่สูตรที่1 2 3 3สูตรนะครับเดี๋ยวเราสิไปที่สูตรที่1เลยนะครับเพื่อนๆเนาะ ไปที่สูตรที่1นะครับในหลักหน่วยนะครับ สูตรที่1นะครับมีเลขอยู่6ตัวเป็นสูตรที่เฮาใส่ในงวดที่ผ่านมานั่นเองนะครับเนาะในสูตรนี้นะครับ มีเลขอยู่6ตัวนะครับนี่ก็คือสูตร6ตัวสูตรนี้นะครับเนาะเป็นสูตร6ตัวในหลักหน่วยเนี่ยเดินมาทั้งหมด25งวด24งวด25งวด นะครับการประมวลผลเข้ามาตำแหน่งแบบที่เรียบร้อยนะครับเนาะ ครับในหลักหน่วยตัวนี้เดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะนะครับ เนาะการประมวลผลก็ออกมาเป็นแบบนี้เนาะนะครับ การเดินของตัวเลขนะครับเนาะก็จะเข้าหลักหน่วยนะครับเลข6ตัวนี้นะครับเดินยาวไม่มีสะดุดเลยในชุดนี้นะครับ ในชุดนี้นะครับเราเคยนำเสนอเพื่อนๆนะครับในหลายงวดแล้วนะครับเนาะแต่ว่านะครับในเลขตัวที่เราเจ็บทนนะครับเนาะตัวไหนที่มัน บอก แล้วมันหลุดไปเฮากะ พักไว้ก่อนนะครับเนาะในส่วนนี้เดินยาวนะครับเนาะเดินยาวนะครับ ในงวดล่าสุดนี้นะครับเนาะ งวดล่าสุดนี้ ได้ไปที่1นะครับเนาะได้ไปที่1 3 5 6 7 8นะครับมาที่เลข6นะครับ2 4 6นะครับ2 4 6มาที่เลข6เลยสำหรับในหลักหน่วยชุดที่1ชุดนี้ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะสำหรับในงวดนี้ การประมวลผลของเรานะครับผมใส่หลักแสนนะครับใส่หลักแสน หลักแสนคือเลข9นะครับเลข9เนาะ เลข9หลักแสนคือเลข9 10ล่าง10ล่างก็เลข9อีก นะครับแล้วก็10ครั้งที่1เลข8นะครับ แล้วก็ไปที่100ครั้งที่4 2ครั้งก็เลข2 2เทียบเป็น4หน่วย4ไป14นะครับ14 14นะครับ14เลข6นะครับ บวก5คงที่นะครับ ในชุดนี้เนาะนะครับ บวกกันเลยนะครับเนาะ9บวก9เป็น8 8บวก8เป็น6 6บวก4เป็น0 0บวก6ได้6 6บวก5เป็น1ได้ตัวเดิม เอาในตัวเก่าสิว่ามาตัวเก่าซะบ่นะครับได้ตัวเดิมนะครับในวันนี้1 3 5 6 7 8ในตัวเดิมนะครับสูตรที่1นะครับ1 3 5 6 7 8ตัวเดิมนะครับในหลักหน่วยสูตรที่เดินดีมากๆเลยนะครับสูตรนี้เดินยาวตลอดเลย1 3 5 6 7 8ตัวเดิมเนาะ1 3 5 6 7 8ต่อไปสูตรที่2นะครับ ในเลขสูตรที่2ตัวนี้นะครับเนาะในสูตรที่2ก็เป็นเลข6ตัวเพื่อนนะครับเป็นเลข6ตัวเหมือนกันนะครับในสูตรที่2นะครับก็คือตัวนี้ในเลขสูตรนี้เดินมาทั้งหมด50งวดครับ6ตัวนะครับเลข6ตัวชุดนี้นะครับการประมวลผลกันแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็ย้อนดูได้นะครับตามนี้เลยนะครับ เนาะ ตามนี้เลยนะครับ ในเลขชุดนี้ก็เป็นเลข6ตัวนะครับเดินยาวในชุดนี้เราได้ นำเสนอให้เพื่อนๆมาแล้ว5งวดนะครับในเลขชุดนี้ นะครับทั้งหมดนะครับ4งวดไหม4งวดนะครับ ก็จะเดินแบบนี้เนาะนะครับ มาแบบนี้ตั้งแต่นะครับพอนำเสนอแต่งวดที่33นะครับในเลขชุดนี้ ก็เดินยาวแบบนี้เลย ในงวดล่าสุดนี่นะครับประมวลผลมาได้1 2 4 6 7 8นะครับ1 2 4 6 7 8เลข6มาที่หลัก หน่วย บนนะครับงวดล่าสุดนะ สำหรับในงวดนี้นะครับนะ สำหรับในงวดนี้ นะครับการประมวลผลนะครับห้องที่ใส่หลักพัน หลักพัน คือเลข9หลักพันเลข9หลัก10ล่าง4ครั้งหลัก10บน4ครั้งก็คือเลข4 4 4 16ได้10 4 4 16ได้6นะครับ หน่วยบนเลข6 10ล่าง2ครั้งเลข9 2ครั้งเป็น8 101เลข6 12เลข6 103เลข9 13เลข1 104เลข2หน่วย2หน่วย4 2ครั้ง เลข1 2ครั้งได้2บวก3คงที่ นะครับในชุดนี้ สูตรนี้50งวดงวดต่อไปเป็นงวดที่51นะครับ บวกกันไปเลยนะครับ9บวก6เป็น5 5บวก6เป็น1 1บวก8เป็น9 9บวก6เป็น5 5บวก6ก็เป็น1นะครับ เห็นป่ะล่ะ9บวก6เป็น5 5บวก6เป็น1 1บวก8เป็น9 9บวก6ก็เป็น5 5บวก6ก็เป็น1 1บวก9เป็น0 0บวก1ได้1 1บวก2เป็น3 3บวก2เป็น5 5บวก3คงที่ได้8ได้8นะครับ ถ้าได้8ก็จะเหมือนตัวนี้นะครับ8 9 1 3 4 5เหมือนตัวนี้เลย8 9 1 3 4 5นะครับ8 9 1 3 4 5 8 9 1 3 4 5นะครับสำหรับในวันนี้เนาะ นะครับ8 9 1 3 4 5นะครับ เนาะ8 9 1 3 4 5นะครับ8 9 1 3 4 5เอาสองสูตรนี้ซะไปยังล่ะ เอาสองสูตรนี้ได้กี่ตัวได้1ได้3ได้5ได้8 1 3 5 8 1 3 5 8 1 3 5 8นะครับ ได้1 3 5 8เนาะ ได้4ตัวก็โอเคนะได้4ตัวเนาะ เอานะครับไปดูสูตรที่3 สูตรที่3นะครับ สูตรที่3เนี่ยมีเลขอยู่7ตัวนะครับสูตรที่3นี่7ตัวนะครับ สูตรนี้นะครับเนาะสูตรที่3สูตรนี้ก็เดินมาเท่ากันกับสูตรที่2นะครับเดินมาเท่ากันนะครับ51งวดคือกันนะครับ ในตัวนี้นะครับมีเลข7ตัวสูตรที่3นะครับเดินมา51งวดเท่ากันกับสูตรที่2 7ตัวนะครับ หลักหน่วยบนนะครับ การประมวลผลนี้นะมักตำแหน่งใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะ ตามนี้เลยนะครับ ในเลขตัวนี้ก็เดินยาวนะครับเดินยาวไปเลยนะครับ ถึง50งวดนะครับ7ตัวนะ ในวันล่าสุดนี่5679014 5679014นะครับ กลับ มาที่เลข6นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับการประมวลผลนะครับใส่หลักพัน นะครับ หลักพันก็คือ เลข9หน่วยบน3ครั้งก็คือเลข6 6 3 18ได้8 102เลข1 102เลข1นะครับ แล้วก็ไป103 2ครั้ง103ก็คือเลข9 2ครั้งเป็น8หน่วย3เลข8 104เลข2 หน่วย4 4ครั้งนะครับ1 4ก็เป็น4ได้4บวก8คงที่ครับ บวกกันเลยนะครับเนาะ9บวก8เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก8เป็น6 6บวก8เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก4เป็น0บวก8คงที่ได้8ไป1เป็น9ไป1เป็น0บวก2ได้2บวก1เป็น3บวก1เป็น4ตัวสุดท้ายบวก3ได้7นะครับ8 9 0 2 3 4 7นะครับ เอานะครับเนาะ8 9 0 2 3 4 7นะครับ เอานะครับเนาะตัวไหนจะชนนะครับชนตัวไหนนะครับตัวที่ชนนะครับมีเลข3นะครับตัวที่ชน3นะครับ แล้วก็5 5มี2ตัว6 6ไม่มี7ไม่มีมี2ตัว8นะครับ1ก็มี2ตัวนี้ไม่มี1นะครับ5มี2ตัวนะครับนอกนั้นก็จะมี2ตัวทั้งหมดนะครับถ้ามีตัวที่มี2ตัวนะครับก็จะได้ไปที่นะครับหลักหน่วยนะครับในงวดนี้ได้2ตัวนะครับ3กับ8ถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวรองนะครับก็จะมี1มี1นะครับแล้วก็มี5นะครับแล้วก็มี7มี1มี5มี7 3ตัวนะครับ มี1มี5มี7ตัวที่ชนกัน2สูตรนะครับ0ไม่ชน2ไม่ชนนะครับตัวที่เป็นรองเนาะ นะครับตัวที่เป็นรองก็จะเป็นนะครับ1 5 7นะครับ1 5แล้วก็7นะครับ นี่คือหลักหน่วยนะครับเด่นนะครับ3กับ8นะครับตัวเป็นรองก็1 5 7นะครับ1 5 7นะครับ ทั้งหมดนี้ ครับตัวเด่นก็จะเป็น3กับ8มี5ตัวนะครับเด่น2ตัว3กับ8ในหลักหน่วยงวดนี้นะครับ ตัวเป็นรองก็จะเป็น1 5 7นะครับจับไป5ตัวเลยไหมนะครับ จับไป5ตัวเลยหรือไม่นะครับ นี่ก็คือหลักหน่วยบนในงวดนี้นะครับเนาะสูตรที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับ ทั้ง2สูตรนี้นะครับก็คือสูตรนี้25งวด นะครับตัวนี้50งวด ตัวนี้ก็50งวด สูตรที่1เนี่ย25งวด สูตรที่2 50งวดสูตรที่3ก็50งวดเป็นสูตรที่เดินยาวมากๆนะครับ ในเลขสูตรที่1 6ตัวสูตรที่2 6ตัวสูตรที่3 7ตัว นะครับผม อ๋ออีกตัวหนึ่งนะครับตัวหนึ่งลืมนะครับก็คือ9 9 2ตัวเหมือนกันนะครับ9ก็จะได้ไปที่6ตัวนะ9 นะครับมี9ด้วยนะครับตัวที่มี2ตัวเนาะ นะครับยังไงก็ดีนะครับเด่นไปที่3กับ8 2ตัวนี้นะครับ ในหลักหน่วยนะครับเนาะในหลักหน่วย ในงวดนี้นะครับได้3กับ8ตัวเด่นนะครับในหลักหน่วยนะครับบนนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ลากันไปเลยสวัสดีครับ